แอปหน่อยแอปหน่อยหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสามเอาหลายๆภาพหนึ่งหลายๆท่าสองสาม อีกเอาอีกหนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสาม แชะ เอาขีดตีนด้วยหนึ่งสองสามแชะ นิ่ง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  เอาแอปแอปหนึ่งสองสามแชะ อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามแชะ โหหลายๆรูปเลยยังไม่พอหนึ่งสองสามยิ้ม หนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะเอาหมุนหนึ่งสองสามแชะ หมุนแชะ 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 เยี่ยมนิ่ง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 หมุนหมุนแล้วมาแชะนิ่งนิ่งหนึ่งสองสามหมุนแชะนิ่งนิ่ง โอเคเดี๋ยว เอาท่าใหม่เอาท่าใหม่หนึ่งสองหลายรูปไปสองสามแชะ เยี่ยมนิ่งไว้นิ่งไว้ เลิฟเลิฟ
แบบนี้
เยี่ยม mini heart ทำปากจู เยี่ยมแอปแอปเอารูปหัวใจบิงสลังเฮโย เยี่ยมแอนตูดด้วยแอนตูดด้วยแอนตูด เยี่ยม เอาท่าไหนดีท่าไหนอีกเหลือท่าไหนยังไม่โชว์ แชะ แชะ
อ้าวยังไม่ต่อเลย
หนึ่งสองสามแชะ
ที่มันปีนขึ้นฟ้าแล้วกูถ่ายนะ
โอเคหนึ่งสองสามแชะ
แป๊บนึงพ่อกูถ่ายเป็นวิดีโอเลย
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นวิดีโอเดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็นวิดีโอ
เย้ ได้จ้ะ
ต่อยที่ต่อยที่ต่อยที่ต่อย
ทุกคนดูนะคะนี่ค่ะมันหมุนได้จริงถ้าคุณไม่เชื่อ เดี๋ยวพี่หมุนให้ดูนะ
เชิญรีวิวเลยครับ
ค่ะ ก็มันจะหมุนได้จริงๆนะคะน้องๆแล้วก็ หมุนนะคะ มือแบบนี้ก็หมุนค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
นะคะ
รายงานตัวหน่อยค่ะรายงานตัวหน่อย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัชรานะคะ
นามสกุลอะไรอ่ะ
นามสกุลสวัสดี
พันสวัสดิ์
จิตดีมาแนะนำตัวสิ นี่เฮ้ย นอนตัก ฮะโก ตามไปน้ำรถใช่ไหมนอนตักหนู นี่แหละ
<laughs> เอารายงานตัวหน่อยคิดเตียน
อันนี้ก็คือน้องชายของหนูเองชื่อว่าสุภกันพาสวัสดิ์นะคะ ก็คนที่ถ่ายอยู่ให้หนูนะคะก็คือพ่อกูนะคะก็ชื่อว่า สุภกรนะคะ
นามสกุลอะไรครับพ่อเธอ
นามสกุลสวัสดิ์
พันสวัสดิ์
ค่ะ
แล้วใครบ้างมีใครบ้างวันนี้
และแม่นะคะชื่อว่าอะไรนะ
สุอะไร สุดาอะไร
สุดาพันธ์นะคะ
โอเค อ้ำก่อนครับอ้ำก่อนครับรีวิวอ้ำก่อนอ้ำเลยอ้ำเลย
เอามันนี่ก่อน ขอกด
วันนี้ใครมานาบ้างครับ
ก็หนูแล้วก็พ่อนะคะ
และใครอีกครับลุงเอส
เอ๊ะค่ะ
ลุงห่าน
นะคะ
วันนี้ภารกิจอะไรครับ
ภารกิจไป ทำยาให้บริษัทวัฒนานะคะก็คือวัวตัวสีขาวน่ารักค่ะ บริษัทก็จะ ยังไม่มีเขานะคะ วัวหนาคือตัวใหญ่ บริษัทคือตัวเล็กนะคะ ก็ วัสนามีเขาค่ะแต่บริษัทไม่มีเขานะคะ นี่ผีเสื้อ ผีเสื้อสามตัวเลย นะคะก็เมื่อกี้ ขอโทษด้วยค่ะเมื่อกี้แค่ไปเห็นผีเสื้อขาวแค่ไปจับผีเสื้อชี นะคะ ก็ เฉยๆค่ะ
จบรีวิวได้ยังครับ
ทุกคน ก็มีนี่นะคะแล้วก็นี่ นะคะ
อ้าปากครับอ้าปากครับ อร่อยไหมครับคุณอยากป้อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเค